ทักษะและความชำนาญของช่างแอร์
สวัสดีครับ ผมแชมป์เฉลิมชัยจันมณี และนี่คือ EdThoughts ทางรอดของระบอบการศึกษา
สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับการศึกษาของ เด็กนักเรียนหรือนักศึกษานะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว พนักงานนะครับหรือตัวบุคคลที่ทำงานให้กับองค์กรนะครับองค์กรในที่นี้แม้ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กก็ตามนะครับก็มี concept วิธีการคิดคล้ายๆกันนะครับหัวข้อวันนี้จะคล้ายๆกับของ HR หน่อยๆนะครับแต่ว่า ผมพยายามจะไม่ให้เป็นทางการมากขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาคุยแล้วก็ปัญหาที่เจอเนื่องจากองค์กรที่ผมทำอยู่ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับหัวข้อนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินว่า พนักงานของเราทำอะไรได้บ้างเอาง่ายๆก็คือผมอยากรู้ว่าถ้าหัวหน้าจะสั่งงานคนคนหนึ่งหรืองานงานหนึ่งใน สถานที่หนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถเลือกตัวบุคลากรของเขาไปใช้ให้ถูกต้องกับงานได้อย่างไรถ้าพูดในศัพท์ของทาง HR ก็คือเป็นตัว competency management นะครับหรือว่าการบริหารจัดการความสามารถของตัวบุคคล อันนี้เนี่ยมันรู้สึกมันห่างไกลตัวมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่า วิธีการเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ บริษัทเล็กๆหรือ SME เล็กๆเนี่ยได้เติบโตนะครับโดยการที่เราสามารถฝึกฝนแล้วก็เข้าใจ ว่าคนของเราเนี่ย สามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถทำหัวข้อนี้ได้ไหมหัวข้อนั้นได้ไหมและเมื่อเขาทำไม่ได้เราจะพัฒนาเขาไปได้อย่างไรผมก็เลยวันนี้เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทัชใครหลายๆคนแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ว่า ภายในองค์กรของผมเองเนี่ยเขาบริหารจัดการกันยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นเลยอันดับแรกสุดนะครับก็คือ ตัวของผู้วางระบบหรือคนที่จะคิดตัวระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องเข้าใจว่า ตำแหน่งหนึ่งหรืออาชีพหนึ่งที่เขาจะปฏิบัติงานเนี่ยเขา ต้องทำอะไรเป็นบ้างนะครับผมยกอย่างหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเช่น ช่างแอร์นะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ skill ของช่างแอร์เยอะแยะมากมายนักนะครับแต่ว่าเวลาเราอยากจะได้ช่างแอร์สักคนหนึ่งนะครับช่างแอร์คนนี้เนี่ย เขาจะทำอะไรเป็นบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีทักษะเช่นงานที่เขาต้องไปทำยกอย่างเช่นคุณต้องไป service แอร์คือไปล้างแอร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายฉีดน้ำยานะครับเป็น skill ขั้นพื้นฐานล้างแอร์นะครับก็1ก็เวลาเขียนใช่ไหมครับก็เขียนว่าทักษะที่ใช้คือ1ล้างแอร์2ซ่อมแอร์นะครับอันนี้ซ่อมแอร์เนี่ยก็ จะลึกลงมาพอสมควรว่าแอร์ที่คุณซ่อมนะครับหรือแม้แต่แอร์ที่คุณล้างเนี่ยขนาดของแอร์ ใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับมีเส้นตรงไหนไหมที่จะแบ่งระหว่างคนที่ ล้างแอร์ไซส์ใหญ่ได้กับไซส์เล็กได้มีความแตกต่างกันหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่งานที่คนคนเดียวจะทำได้นะครับมันเป็นงานที่เกิดจากการเอาคนหลายๆคนแล้วก็คนที่ปฏิบัติงานจริงๆมานั่งพูดคุยและคัดแยกออกมาเป็นรายละเอียดของกิจกรรมแต่ละอย่างที่จะต้องทำก็ ถูกแยกว่าเช่นล้างแอร์นะครับล้างแอร์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับซ่อมแอร์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กอันนี้ผมแบ่งคร่าวๆแค่นี้ก่อนสมมุติมีแค่4อย่างก็คือล้างแอร์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ซ่อมแอร์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก อันนี้ในแต่ละกิจกรรมนะครับสิ่งที่เราจะต้องมามองก็คือว่า ในแต่ละกิจกรรมเขาจะต้องมีทักษะอะไรบ้างในแต่ละกิจกรรมนั้นผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าล้างแอร์ไซส์ขนาดเล็กแอร์ไซส์ขนาดเล็กก็จะเป็นแอร์ที่อยู่ตามบ้านทั่วไปนะครับขนาดไม่เกินกี่หมื่น BTU ก็ว่ากันไปวิธีการล้างก็จะมี ทักษะที่ใช้ในการล้างเช่นคุณล้างด้วยโฟมไหมคุณรู้หรือเปล่าว่าน้ำยา มีผลอย่างไรต่อแอร์เลือกใช้น้ำยาได้ถูกต้องหรือเปล่าพวกนี้เนี่ยมันจะถูก list ออกมาเป็นในบริษัทผมเรียกว่าเป็น qualification นะครับหรือความสามารถ ตรงนี้เนี่ยมันจะถูกเขียนออกมาเลยครับว่าการล้างแอร์ขนาดเล็กเนี่ยคุณจะต้องทำ step ที่1คุณต้องรู้ว่า จะตัดไฟจากแอร์ได้อย่างไรยกตัวอย่างนะครับ 2 คุณสามารถที่จะบอกได้ว่าน้ำยาที่คุณใช้มีคุณสมบัติอย่างไรกับแอร์ 3 สามารถลงมือปฏิบัติแล้วล้างได้นะครับพวก skill เหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเขียนออกมานะครับว่าคนคนหนึ่งถ้าเราจะทำงานสักอย่างหนึ่งเขาจะต้องทำอะไรเป็นบ้างหลังจาก skill หรือ qualification เหล่านี้เนี่ยถูกแบ่งย่อยออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการดูให้แน่ใจว่าพนักงานของเรามีความสามารถตาม skill ที่กำหนดนะครับก็คราวนี้เหมือนเป็นจิ๊กซอว์แล้วครับคนคนหนึ่งอยากไปทำงานล้างแอร์ขนาดเล็ก เรารู้ว่าแอร์ขนาดเล็กเนี่ยจะต้องใช้ skill เหล่านี้เราก็ไปดูในกลุ่มคนของพนักงานเราว่าคนของพนักงานเราเนี่ย มีใครที่ใช้ skill เหล่านี้ได้บ้างก็หยิบจิ๊กซอว์เหล่านั้นนะครับมาประกอบกันแล้วบอกว่าคนคนนี้สามารถที่จะไปล้างแอร์ขนาดเล็กได้ ก็จริงๆ concept เบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับคิดออกมาว่ากิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเขาจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นเราก็ map ทุกอย่างเข้าไปกับตรงนี้นะครับแล้วก็บอกได้ว่าเขาสามารถที่จะปฏิบัติงานนั้นได้นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยนะครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการ พูดคุยว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนนี้เขามี skill ที่เรากำหนดจริงๆนะครับ หรือ activity หรือ skill เหล่านี้เนี่ยสามารถโยงไปได้ ถึงเกี่ยวกับ เงินเดือนนะครับหรือผลตอบแทนที่เขาจะได้นะครับซึ่งหัวข้อเหล่านี้ก็เป็น ประโยชน์ ที่ทำให้ตัวพนักงานหรือตัวองค์กรได้เห็น อย่างชัดเจนว่าเงินที่เราจ่ายไปหรือความสามารถของตัวบุคลากรเราถูกแสดงแล้วก็นำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
หลังจากฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและติดตามกันได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Spotify SoundCloud แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษากันนะครับ